หาเกมใน ความลับนะคะ ก็ปิด
เกมอวตารนะคะเกมอวตารตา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  เจ็บขาว้าย
นู่น
ขยับอีกได้ไหม บ้า นี่ถ่ายมาที่ไม่ตรงอยู่เลยเขียนอย่างนี้หรอ
กดดู
ไม่ต้องกดให้อ่ะพี่เฟส
ที่ร้านขนมปังนะคะร้านขนมปังก็จะเปิดใหม่นะ
ใช่ค่ะเพราะเราโหลดอันที่มันเปิดใหม่นะ มีรูปหมู
โอเค พวกคือกุญแจน้อยกุญแจน้อยน่ะ
ใช่
กุญแจที่มันมีสีชมพู
ไม่ต้องกระซิบเฟซรู้ แล้วก็เอาคนออกมาแบบนี้แล้วก็เอาคนมาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะโอ้ไปเลย เอ้าอ๋อลืมไปทุกคน ก็ อาค่ะมาที่นี่แล้วก็ นี่ค่ะเรามาเหยียบแท่งขนมปัง เอ้ามันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ นี่นะจ๊ะทุกคน ใครอยากเปิดอันนี้มั่งใครอยากเปิดอันนี้ถ้าทุกคนอยากเปิดอันนี้นะ
อย่า
เราจะสอนวิธีให้เปิดอันนี้ให้ได้นะคะมานะ มานะคะก่อนอื่นก็ออกมาก่อนแล้วก็มากดปุ่มย้อนใหม่ตรงนี้เลยค่ะปุ่มนี้ ติ๊กถูก แล้วก็ให้เราเข้าไปในร้านขนมปังใหม่
แล้วก็กดที่ขนมปัง
รู้แล้วไม่ต้องบอกจ้ะ มีอยู่3อย่างนะคะที่เราจะบอกมี3อย่าง นี่ก็คืออุ้ยเรื่องอย่าบังก็เอาของงานมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีของขวัญขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะมาเปิดกัน เฮ้ยมันคืออะไรมันกินได้ไหมมันกินได้แล้วก็ต่อไปก็มาแล้วก็จะเป็นความลับอันนี้นะคะ แล้วเขาก็จะ
มีอีก ก็คือไปที่อันทั้งหมดแล้วก็เอามากดใส่
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นกีฟ นี่สวยเวอร์ไปเลยอ่ะ จริงเหรออย่าลืมก็เงินก็มาตรงนี้ค่ะก็กดตรงนี้จุ๊บนี่มันจะมีอุ๊ยมันจะมีการ์ดนี้อยู่ แล้วก็เราจะไปเปิดอันนี้กัน
เปิดเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหาวิธีเปิดอันนี้กันนะคะอื่นนะคะวางไว้ตรงนี้ก็เอานี้ก็กดแบบนี้ก็ทำตามอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ทำเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะคะว่ามันเหมือนจริงปะมาอันที่หนึ่งนะอันที่หนึ่งนะอันที่เราจะทำกับตามอีเกิล โอเค วางโอ้ยไปนะวางไว้ตรงนี้ก็ให้แม่ขายกินนี้ก่อน อันนี้นะคะไม่รู้กินไปก่อนนะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาทำตามนี้กันนะคะก่อนอื่นก็คือแป้งค่ะเอาแป้งนี้เลยค่ะแป้งอันนี้นะคะมาใส่ในนี้ค่ะแล้วก็ปิด
ส้ม
เอาส้มไปเนี่ยก็ต้องขอดูในนี้ก่อนนะส้มอันนี้ ส้มจริงๆด้วยค่ะ
อยู่ในตู้เย็นไม่ใช่หรอ
ดูแล้ว ส้ม นี่ไง ใครไม่เคยเล่นเกมอลต้าก็โหลดมาได้นะคะ
พูดว่าเกมอวตารที่มันมีรูปภาพขนมปังอยู่นะคะ
ใช่ค่ะที่มันมีรูปภาพขนมปัง อันที่ไม่มีรูปภาพขนมปังแสดงว่าของทุกคนยังอยู่ในยุค090อยู่เลยนะคะ ก็ของพี่อยู่ในยุค23แล้วนะคะ
เฮ้ยอันนี้
แล้วก็เอาเพชรอันนี้ ปึ๊บ เอาอย่าบังแล้วก็วงกลมปั่นเลยจ้า แล้วก็เอาไปใส่ในวงกลมปุ๊บอ้าววงกลมไม่ใช่สี่เหลี่ยม
ไม่เป็นไรมันก็ได้อย่างนี้ไปก่อนนะ ต่อไปออก
ต่อไปอันที่ต่อไปก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เอานี้กัน
มีอีก
มีอีกอะไรรู้แล้ว แล้วตัวเองยังอ่อนๆแล้วรีบไปไหน เดี๋ยวไปดู EP 2กันนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวเอานี้ไปเก็บก่อนก็ค่อยดูก่อน ทิ้งไปเลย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  มาไปดู EP
ร้านขนมปังมีอีก
ไปดู EP 2กันไปดู EP 2กัน
ร้านขนมปังมี